มาดูพ่อบ้านกำลังทำอะไรกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นู้นนู้นนู้น ยกใหญ่แล้ว <laughs> ทำอะไร ทำอะไร โก้ยกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นู่น อันนี้คือป้อมเงาะบ้านนะคะ สีเหลืองๆ เงาะบ้าน เงาะบ้าน เงาะพันธุ์พื้นบ้านของภาคใต้ไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าหากินยากมากจ้า เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีคนปลูกแล้วนะคะ คนที่ปลูกเขาก็จะโค่นเสียเบาเลยนะ แต่ว่าที่บ้านแม่ค่ะ ยังมีอยู่นะ แต่ว่าแกก็ทำเสาไว้นะ พอทำเสามันก็จะแตกใบ ซึ่งก็ส่วนที่ไม่ทำมันก็จะออกลูกค่ะ ดกมากนะ ที่เหลืองๆ อันคือสุกแล้ว ที่สีเขียวๆ อันคือยังไม่สุกนะคะ นี่ หากินยากจ้า ป้อมเงาะบ้านหรือว่าเงาะบ้านนี่นะคะ มันจะมีเนื้อน้อยนะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ นี่ ก็ยากสักนิดนะ เพราะว่าอยู่สูง เนื่องจากว่าต้นปลูกนานแล้วนะ มันก็เลยต้นสูงใหญ่ สมัยนี้เขาก็จะเอาไปผสมกันนะคะ พันธุ์นี้กับอีกพันธุ์อื่นๆ ผสมกัน รู้สึกว่าจะเป็นเงาะพันธุ์สีเหลืองเขาว่านะ นี่ก็ยากสักนิด เอามาจ้า ต้นสูงพี่น้องค่ะ นี่
คืออะไรพ่อ
อันนี้คือ
เงาะ
เงาะ
พันธุ์พื้นบ้าน
เงาะพันธุ์พื้นบ้านนะคะพี่น้องค่ะ นี่ หากินยากเด้อ สอยก็สอยยาก <laughs> เป็นไงคะ
หวานอมเปรี้ยว
รสชาติหวานอมเปรี้ยว นี่ เงาะพันธุ์พื้นบ้าน เงาะพื้นบ้าน พันธุ์พื้นบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไว้มาว่างอีได้นะ สูงมาก <laughs> ชิมกันแล้วนะ ชิมจ้าชิม นี่ นี่ อมเปรี้ยวอมหวานรสชาตินะคะ อร่อย อร่อย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โชคดีมีความสุขกันทั่วหน้าจ้า สวัสดีค่ะ